สนับสนุนโดย
มาลีคุณค่าจากธรรมชาติ
มาลี อร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ
ถามถามน้องโกโก้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาเล่นเรื่องนี้นะคะเออเป็นยังไงมายังไงคะถึงถึงมาเล่นกับเขาด้วย
ค่ะ คือคือคือเขามีการทดทดสอบบทในในในทุกตัวละคร
ค่ะ
ทีนี้บริษัทที่ทำ production ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นบริษัทโฆษณา
ค่ะ
แล้ว
อืม
ก็เป็นนางแบบถ่ายโฆษณาร่วมเคยทำงานร่วมกับเขาเนี่ยหลายครั้ง
อืม
พี่เขาก็เห็นว่าเออด้วยด้วยด้วยบุคลิกด้วยหน้าตาเราน่าจะเล่นได้ ก็เลยเรียกให้เข้าไปทดสอบบท
ค่ะ
ก็ไปทดสอบบทแล้วก็ได้รับเลือกเล่น
อืมตอนที่เขาติดต่อมาเขาบอกบทเป็นบทยังไงคะต้องแสดงยังไงบ้าง
เขา คนที่ติดต่อมา casting เนี่ยเป็นเพื่อนกันโทรมาเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะทำเป็นเป็นเรื่องของนักวอลเลย์บอลทีมชายจะเป็นกระเทย
อืม
แล้วก็ถามว่าจะจะทำออกมาเนี่ยยังไงเป็นยังไงแบบไหนคือกลัวว่าจะทำเขาคิดตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าเขาจะทำออกมาในแนวแบบตลกอย่างเดียวไม่มี
อืม
อืม
สาระแก่นสาร
อืม
อืม
ก็บอกเขาว่าไม่ไปดีกว่าไม่เอา
อืม
เขาบอกว่ามาคุยก่อนดีกว่าโก้เพราะยังไงเนี่ยเขาไม่ได้เลือกโก้ก่อนยังไม่ได้เลือกโก้เพียงแต่ว่าให้เข้ามาทดสอบบท
ค่ะ
มาคุยว่าบทเป็นยังไงดีกว่าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผู้กำกับจะอยู่ด้วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปแล้วก็ได้เจอผู้กำกับสิ่งแรกที่ถามก็คือถามเพราะว่าพี่จะทำหนังเรื่องนี้ใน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 
อืม
แง่มุมไหนอืม
ยุคยุคนี้ ออกมาในในแนวไหน
อืม
จุดของมันคืออะไรพี่เขาอธิบายว่าจุดของมันคือการการที่คนในคนที่มีความความต้องการที่จะเป็นแชมป์ในเรื่องของกีฬามีจุดมุ่งหมายที่ที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงและจะต้องมาอยู่
ค่ะ
อืม
ร่วมกันแต่ทีนี้เนี่ยด้วยตัวของเรื่องแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นดราม่าเพราะตัวละครแต่ละคนจะมีบุคลิกของการเอ่อเป็นเพศที่สามที่ที่แตกต่างกันออกไป
อืม
อืม
เขาก็เลยจะนำเสนอในเรื่องของว่าถ้าเป็นดราม่าเนี่ยคนจะไม่ไม่ค่อยดู
อืม
แต่ทีนี้ด้วยด้วยบุคลิกของคนที่เป็นเพศที่สามแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะมีเอ่อเรื่องราวแบบไหนเรื่องราวที่เวลาเขาจะถ่ายทอดจะพูดจะคุย
จะสนุกกับปกติ
จะสนุกด้วยคำพูดของเขาขนาดเขาเศร้าแล้วเขามาเล่าเรื่องเศร้าให้ฟังเราก็ขำใช่ไหมคะ
อื ม
อืม
เพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจะต้องนำเสนอเป็นแนว
อืม
comedy
อ่
อืม
เราก็เลยโอเคตรง
า
อันนี้คือจุดของหนังเลยนะคือ comedy ที่แสดงสาระ
นั้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของชีวิตของคนอีกกลุ่มหนึ่งใน
ของ
ใช่
สังคม
การ
ค่ะ
ค่ะใช่
อยู่ร่วมกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คุณโก้เนี่ยชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วการแสดงออกก็คงไม่ค่อยลำบากยากเย็นอะไรอะแต่คุณต่อ
หรือลำบากไหมคะ
ก็นิดหน่อยค่ะตรงตรงที่หนึ่งเราไม่เคยทำงานทำงานด้านการแสดงตรงนี้
ครับ อืม
สิ่งที่จะต้องทำเนี่ยมันแตกต่างจากชีวิตจริงแน่นอนแต่แต่โชคดีที่มีครูดีอย่างอย่างป้าแจ๋วยุทธนาเราพันธ์
อืม
อืม
ไพบูลย์และมีผู้กำกับแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงที่ให้ความช่วยเหลือมาตลอด
เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นนักวอลเลย์นี่เล่น
อืม
ไม่
วอลเลย์เป็นป่ะคะไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ไปไปไปเรียนก่อน
แต่ว่าอาชีพนางแบบกับอาชีพนักแสดงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังใกล้เคียงกันนะ
ออกใกล้เคียง
ยังเรียกว่าพอต้องแสดงอยู่แล้วล่ะในนางแบบในการเป็นการแสดงแบบเนี่ยใช่ไหมครับทีนี้อย่างที่ตะกี้ผมถามค้างไว้คุณโก้นี่ก็ก็
ฮะฮะ
แสดงแบบเหมือนในชีวิตจริงอ่ะแต่คุณต่อนี่สิ
อืม
เป็นผู้ชายจริงๆ
ฮะ
นะฮะไม่ใช่เพศที่สาม แต่ต้องแสดง
เปล่า
ฮะติ๊กบอกไม่แน่ใจ
เปล่า
เอาไม่แน่ใจด้วย
<laughs> คุณติ๊กบอกไม่แน่ใจ
ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่แสดงว่า
ไม่แน่ไม่แน่ใจตัวเองใช่ไหม
ไม่แน่ใจเขาฮะ
อ๋อ
แสดงว่าแสดงไปแสดงไปชักไม่แน่ใจแล้วใช่ไหมอ่า
ฉันไม่แน่ใจเพราะว่ามันเนียนมากเลยครับ
อ่า
เอ๊ะต้องพิสูจน์แล้วเนี่ย
ว้าย
แต่ที่เอ้ยยิ่งคุณต่อเป็นนักร้องปกตินักร้องนี่จะรักษาภาพ
ครับ อืม
คิดแล้วคิดอีกเวลาจะเล่นอะไรสักสักสักบทหนึ่งเนี่ยว่าภาพพจน์ของตัวเองจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อืม อืม
ครับผม
เพราะจริงๆแล้วชีวิตไม่ใช่เป็นนักแสดงแต่เป็นนักร้องมากกว่า
ใช่ครับ
ตรงนี้ตัดสินใจยากไหมคะ
เอ่อ อันนี้ คือตอนแรกเราคิดว่าต้องรอปีนี้เนี่ยมันเป็นปีของของการเริ่มต้นหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมแต่ว่าคนปัจจุบันเนี่ยน่าจะทำใจได้แล้วก็เข้าใจได้แล้วว่าการแสดงเนี่ยมันมีมากรูปแบบเหลือเกินอย่างในต่างประเทศเนี่ยอย่างไม่ว่าจะเป็น ดาราในหลายๆท่านเนี่ย เขาแสดงเป็นบทหนึ่งแล้วก็แสดงเป็นอีกบทหนึ่งเนี่ย
อืม
อืม
ความรู้สึกก็ต่างกันไป
อืม
เล่นเรื่องนี้คิดอย่างนี้เล่นอีกเรื่องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าคนไทยน่าจะคิดได้แล้วว่า
อืม
ผมเป็นนักร้องมาเล่นบทนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป
อืม
อืม
จริงๆผมว่ากลับมาเป็นชีวิตปกติได้อะไรเงี้ยแต่ก็เราหวังว่าคนจะรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะว่า
อืม อืม
จริงอยู่ห่วงภาพพจน์เหมือนกันแต่เราก็คาดหวังไว้ว่าคนจะทำจะเข้าใจในสิ่งนี้สิ่งที่เราพยายามนำเสนอว่าทุกอย่างเนี่ยคือบทบาทของการแสดง
อืม
ถ้าต่อทำได้ดีนั่นหมายถึงว่าต่อแสดงได้ดีจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าต่อเป็นจริงๆ
อืม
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 อันนั้นเป็นเรื่องของภาพนะแต่นี้วิธีการเนี่ยเพราะว่าต้องเปลี่ยนชีวิตจากผู้ชายทั้งทั้งแท่งเลยเนี่ยนะฮะไปแสดงอีกแบบหนึ่งเนี่ย
ฮะภาพลักษณ์
ยากไหม เพราะว่าจะจะอินกับบทบาทนั้นนะยากไหม
ยากครับ ใน <coughs> บทของต่อเนี่ยมันยากตรงที่ว่า
อืม
ทั้งห้าทั้งห้าท่านเนี่ยที่ได้เป็นกระเทยทั้งหมดเนี่ย มีความเป็นมีบุคลิกเป็นของตัวเองต่างๆกันซึ่ง
อืม อืม
ต่อเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกระเทยมากอย่างมากเนี่ยจะรู้แค่ว่านำเสนอในทีวีก็จะเห็นเป็นแนวของงานตลกสนุกสนานเฮฮาอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอให้เล่นในเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
อืม
เราต้องเล่นเป็นบท
บทต่อเขาลึกมาก
เพราะว่าเขาจะ
อืมใช่
เขาลึก
มีเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัว
ใช่ ความขัดแย้ง
ใช่ฮะมีความขัดแย้งในครอบครัวแล้วก็
ด้วยใช่ไหมคะ
ความขัดแย้งกับชัย
ใช่ฮะ
อืม
อ่า
กับกับผู้ชายคือความรู้สึกที่แอนตี้ผู้ชายจากพื้นฐานครอบครัวที่ไม่ดีอย่างเงี้ยฮะ
อ่าผู้ชาย อืม อืม
เขาก็รู้สึกว่าไอ้บทเนี้ย เกินไปก็ไม่ได้เกินไปก็เป็นกระเทยที่จะไปโดนคนอื่น
อืม
ไอ้ครั้นที่จะเงียบไปมันก็ไม่เหมือนกระเทยมันต้องหาจุดกึ่งกลางที่ที่ลงตัวไม่เบียดกับใครเนี่ยยากมากยากมาก
ทรงผมนี่แล้วว่าไม่ต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหมไม่ต้องใส่วงใส่วิกอะไรเลยนะ
เอ่อในเรื่องนี้ ดัดผมนิดนึงฮะแล้วก็ต้องรวบต้องอะไรให้เป็นผู้หญิงมากขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
ภาพลักษณ์เดิมมันจะเป็นผมยาวตรงนะฮะก็จะต้องเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเพื่อจะได้ไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
ทีนี้หันมาถามชัยนิดนึง
ครับ
เมื่อกี้นี่พูดทำนองว่าเอ๊ะชักไม่แน่ใจ แสดงว่าพอเล่นเล่นหนังไปในคงใช้เวลาสักพักคลุกคลีกันไปคลุกคลีกันมานี่
ครับ
เลยรู้สึกว่าพรรคพวกเป็น อย่างที่ว่าไปเลย
ก็คือในช่วงแรกๆนะฮะ
อืม
ก็ผมก็มองว่าแต่ละคนก็ดูแมนๆดีแต่พอเวลาในระหว่างที่ช่วงที่ถ่ายหนังเนี่ยครับเขาได้สวมวิญญาณของ
อืม อืม อ๋อ
ตามบทบาทมากเลยฮะผมว่า
นี่กำลังชมเพื่อนนะสิว่าแสดงได้อินจริงๆ
อันนี้อันนี้ผมชม
จริงๆจริงๆ
อืม
จริงๆครับอันนี้
ตัวเขาด้วยตัวเขาทำให้ ทุกคนนะคะนักแสดงทุกคน
<laughs> ผม
อืม
คือว่าในขณะที่ผมแสดงที่ผมแสดงอยู่เนี่ย
มีความสามารถ
ผมรู้สึกว่าผมเชื่อในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะครับ
อืม
อืม
กับในหนัง แต่ละคนก็จะมีบุคลิกแตกต่างกันไป
ค่ะ
ถึงขนาดว่าปิ๊งเลยไหม
ไม่ปิ๊งครับไม่ปิ๊ง
ยังยังไม่ถึงขนาดปิ๊งนะ
ไม่ปิ๊งครับ
นั่งข้างๆนี่ไม่ปิ๊งกันเลย
เพราะเพราะว่าเพราะว่าในในบทของผมเนี่ยฮะชัยเนี่ย
มีแฟนแล้ว
ก็ก็ค่อนข้างก็เขามีแฟนอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่ชอบหรอกฮะเขาก็
ทุกคนเป็นเพื่อน
เขาไม่ชอบเขาแอนตี้จริงๆแล้วชาย
แอนตี้
อืม
แอนตี้
แต่ว่า
แต่ว่าหาแต่
สถานการณ์มันบีบบังคับให้เขาต้องมาอยู่ทีมเดียวกัน
อ่า ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่รักที่จะเล่นเพื่อเพื่อทีมของตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วแล้วบทที่กดดันมากๆนี่มีไหมคะ
ที่กดดันมากๆ
ในขณะที่เราเล่นเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วคนอื่นเขารอบๆข้างเล่นไปดิ
อืม
ผมรู้สึกกดดันตลอดนะฮะ
อืม
เขาจะอึดอัดตลอด
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเล่นไม่สนุกเลย
<laughs> ก็ กดดันในที่นี้หมายถึงว่าในในบทของผม
ใน
อืม
นะครับ
บทนะคะ
อืม
กดดันเพราะว่า รอบๆตัวผมเนี่ยก็จะมีแต่ความสนุกสนาน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราเป็นคนที่
เป็นเป็นผู้ใหญ่คนเดียวไม่สามารถร่วมได้
เป็นผู้ชายคนเดียวที่
คล้ายๆเรานี่ถูก ไม่เหมือนคนอื่นเขาอย่าง
อ่า
ใช่ครับ
นั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
เหมือนกับอยู่คนเดียวครับ
แล้วแถมออกไปข้างนอกนี่คนก็
และ
คนก็จะมอง
หัวเราะ จะ
อืม
คนก็จะมองเขาเป็นอีก
หัวเราะเขา
เขาคิดว่าเป็นไปด้วย
แบบหนึ่งใช่ค่ะ
เป็นไปด้วย
ใช่ไหมคะ
ทำไมถึงมาอยู่กับกลุ่มนี้
ถึงเออ
ขนาดที่เอ่อ เข้าสู่สนามเนี่ยเราต้องตามหลังเลยฮะ
อืม
แต่ว่ากลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าเราอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน
อืมต้องยืนห่างส่วนหนึ่งเลยนะ
อืม
ใช่ครับเพราะ
อืม
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าก็เป็นอย่างนี้จริงๆกับชีวิตจริงนะครับ
เป็น
แล้วถ้าเป็นกับชีวิตจริงเราจะเราจะรู้สึกแบ่งแยกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ในช่วงนั้นนะฮะในช่วงนั้น
อืม
คือว่ามันฝังอยู่ในใจแล้วครับแต่พอมาถึงณตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกเฉยๆกับมันแล้ว
อืม
แล้วพอพอหนังเริ่มฉายออกไปเนี่ย มี
feedback
อ่ามีมีปฏิกิริยากลับมายังไงมีสาวๆประเภท สองอย่างที่ว่าเนี่ยมาจีบถึงที่เลยไหม
อ๋อ ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
แสดงว่าคนคนดู
ครับ
อ๋อ
เขาก็แยกแยะได้นะคะเขาก็เข้าใจว่าเออนี่คือเรื่องของการแสดง
แยกแยะได้ค่ะ
ครับ
นะคะ
คุณโก้ล่ะเป็นไงพอ หนังออกไปแล้วนี่รู้สึก
ก็ได้รับคำชมเชยมากขึ้นว่าแสดงได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าสวย
อืมอืม
ว่าสวย
มีคนมาจีบไหม
ไม่มีหรอกค่ะ
คุณหมอได้เน้นเรื่องจีบ
ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่า
อ้าว ในหนังมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
หนัก หนักไปทางจีบเขาครับ
อืม
อะไร
ทางจีบเขา
เราหนักไปทางจีบเขา
ไม่ใช่ค่ะพอดีช่วงนี้ งานมันมีต่อเนื่องมากแล้วเราก็ไม่ ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะที่จะไปเที่ยวหรือไปอะไรยังไงก็จะเจอกันแต่กลุ่มเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
อืม
ก็เลยจีบกันเอง
ก็จีบกันเอง
เราจะจีบกันเอง
อืม
ผมจีบพี่ต่อบ้างอะไร
ไม่
อ๋อ เคยเคยเคยนั่งวิเคราะห์กันบ้างไหมคะว่าเอ่อถ้าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของชีวิตจริงขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกของแต่ละคนจะเหมือนในหนังไหมหรือว่าจะแตกต่างไป
อืมแต่คิดว่าน่าจะมีส่วนคล้ายนะอย่างชัยเนี่ย <clears throat> ถ้าถ้ามันเป็นตามบทตัวละครจริงแต่ว่าเขารู้สึกแน่นอนว่าภาพภายนอกเนี่ยคนเดินไปไหนคนก็หัวเราะเอ้ยเป็นกระเทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่าเขารู้สึกแน่นอนส่วน
อืม
ในทีมต่อก็ ว่าอาจจะมีในเรื่องของเพศที่สามของคนที่เป็นกระเทยเนี่ยก็อาจจะรู้สึกน้อยกว่าหน่อยหนึ่งกว่าตัวในเรื่องเพราะอย่างในเรื่องเนี่ยมนจะรู้สึกแอนตี้ชัยมาก
อืม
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 แต่ว่าในความเป็นจริงก็น่าจะไม่มากขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าชัยเนี่ยคงรู้สึกแน่นอน
อืม
ผมดูตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยที่ชื่อวิทย์เนี่ย
ครับ
ผมดูยังไงก็ไม่เห็นเป็นกระเทยเลย
อืม
อันนั้นอันนั้น เขาเรียกว่าในรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นเกย์
อืม
เป็นเกย์จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะ
อืม
แต่งตัวหรือแสดงท่าทางความเป็นผู้หญิงออกมา
ครับ
แต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาเขาชื่นชอบในความเป็นผู้ชายในเพศ
อืม
อืม
เดียวกัน
อืม
อืม
และด้วยเหตุผลอย่างหนึ่งคือทางที่บ้านเขาไม่ไม่ทราบว่าเขาเป็น
อืม
อืมอืม
เขาก็ต้อง keep character ของความเป็นผู้ชาย
โอ้โหเห็นเห็นทางทีวีครั้งแรกนี่พ่อแม่ช็อกเลยนะ
ช็อก
เลย
เขาเลยมีศัพท์คำหนึ่งนะฮะ
ช็อกเลย อ่า
เรียกว่าเก๊กชงครับ
เป็นไงฮะแก๊กชง
เก๊กชงก็คือเก๊กแมนนะครับนอนตอนอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
อ
นะครับ
อ๋ออยู่ที่บ้านเก๊ก
ืม
เก๊ก
เก๊ก
เก๊กโชว์
เก๊กชงเรียกว่าเก๊กชง
อืมต้องต้องต้องเก๊กให้มากขึ้นเพื่อโชว์ว่าเราไม่ได้เป็นใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผม
แล้วมีมีศัพท์อะไรอีกไหมเนี่ย
ใช่
มีศัพท์เยอะแยะเลยครับ
เยอะ
เออตรงตรงนี้นี่เห็นว่าคุณคุณหมอไปดูมาแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าจะมีศัพท์
เลย ครับโอ้โหในหนังนี่มีศัพท์อะไรต่างๆฟังไม่ทันนะครับ ฟังไม่ทันแต่ว่าเฮฮาสนุกสนาน
ก็จะ ครับก็จะเป็นศัพท์ของ
อืม
ครับกระเทยมันจะมีจะมีอ่าคล้ายๆว่าการเติมสร้อยให้มันดูสนุกสนานขึ้นนะนี่อันนี้ต้องถามปรมาจารย์เขาแต่ว่า
ไม่ใช่แบบว่าคือเวลาคำพูดเขาจะมีเขาเรียกว่า
ทำให้มัน enjoy ขึ้นนะ
อ่าฟังแล้วอย่างคำว่ายิ่งใหญ่หรือหรือเก่งที่สุดอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มันจะมีคำว่า คือบอกให้รู้ว่าสุดสุดเดชประเทศไทยเลยนะคือจริงๆแล้วมันมันยิ่งใหญ่จริงๆมัน
อืม อืม
อืม
สุดเดชประเทศสลา
มันเก่งจริงๆอะไรประมาณอย่าง
อ่
กับ
นั้นอะไรอย่างเงี้ย
า
กิ๊บเก๋บูเลก้า
อ่
อ่ากิ๊บเก๋ก็คือ
อย่างเงี้ยครับ
า
ว่าเก๋ที่สุดแล้วไม่มีอะไรจะมา
ฮะ
เป็นคำสนุกอะไรอย่างเงี้
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
ยเพิ่มสร้อยมา
คล้ายๆกับว่าในวงการของกระเทยเนี่ยเวลาจะแสดงอะไรออกนี่ต้องแสดงให้สุดๆเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแสดงแล้วมีการปิดบังมีการเม้มไว้อะไรต่างๆไม่เหมือน
อือฮึ
คนทั่วไปอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ว่าแล้วแต่บุคคลค่ะ
อือฮึ
อ๋อไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นทั่วไปเลยนะ
แล้วแต่บุคคล แล้วแต่บุคคลค่ะ
เป็นที่บุคลิกของแต่ละคนมากกว่า
ใช่ค่ะ
อืมแต่หนังเรื่องนี้พยายามแสดงออกไปอย่างนั้น
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ามัน
อ่าก็ว่าไม่ค่ะในในใน character ของคนที่เล่นเป็นเป็นเพศที่สามทั้งห้าทั้งห้าท่านทั้งห้าคนไม่เหมือนกัน
อืมไม่เหมือนกัน อืม
อย่างที่บอกไปคนที่เล่นเป็นเป็นวิทย์
อืมเป็นอย่างหนึ่งอ่า
ก็เป็น character หนึ่ง คนที่เล่นเป็นเปียก็ character หนึ่งคือผ่านผ่านไปแล้วค่ะก้าวข้ามไป
อ่า อืม รู้สึกที่ว่าจะจะแสดงออกมากๆนี่คือจุงโกะ
เส้นแบ่ง
จุง
จุงโกะค่ะ
อ่าอ่า
เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา
อืม
ครอบครัวเขาก็มีความสุขคุณพ่อคุณแม่อบคือครอบครัวอบอุ่นเขาก็เลยไม่
แหมคุณพ่อคุณแม่นี่เหมือนไปเรื่อยเลยนะเวลา
ฮ่
พร้อม
เต้นอะไรเนี่ยนะโอ้โหเหมือน
าใช่ก็เลย
ก็คือ
หมดเลย
ก็เลย
ใน
อ่า
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่ที่ซีเรียส
ก็คือ
ครับ
ส่วนตัวของมนนี่คือเขามีปัญหาทางทางครอบครัว
อืม
อืม
เขาเกลียดพ่อเขาแล้วก็เลยผ่านเกลียดผู้ชายเขาก็เลยค่อนข้างเป็นเก็บกด
อืม
ส่วนโหน่งเขาจะมีความรู้สึกว่าเขารักสวยรักงามแต่ตัวเขาใหญ่มาก
อืม อืม
อืม
มันเลย contrast กับกับกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่
อืม
ก็ถ้าเปรียบจุงเปรียบโหน่งเนี่ยจะเป็นพวกเขาเรียกว่าเจ็ดสีค่ะ
อืม
มีครบทุกแบบสีรุ้งอะทุกสีแต่มนก็จะคึมหน่อยเป็นม่วงเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
ครบทุกสีเลย
เจ็ดสีนี่เป็นไงฮะหมายความว่า
คือคือมีครบมีมีหลายๆ
ครบทุกลักษณะ
ใช่
ทุกลักษณะของกระเทยอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้นแล้วเห็นได้ชัดเห็นอย่างเห็นได้อย่างเด่นชัด
อย่างคุณต่อที่แสดงเป็นมนเนี่ยนะลักษณะเหมือนออกไปทางผู้ชายมากกว่าใช่ไหมคือมีมีความเป็นมีสัดส่วนของความเป็นผู้หญิงเนี่ยน้อยกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเขา เขาเป็นคนเก็บกดนะ
เออมนมนเป็นเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ character หมายถึง character ของตัวละครตัวนี้นะฮะเขาเขาบอกว่าเออจะต้องเป็นคนที่รู้สึกอยากเลียนแบบผู้หญิง มากน้อยไม่รู้แต่ว่าอยากเลียนแบบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายไม่ได้อยากไม่ได้ต้องการเป็นผู้หญิงแต่ต้องการเลียนแบบผู้หญิงลุคการแต่งตัวของตัวเองกริยามารยาทเพราะว่าในวัยที่มนเนี่ย เติบโตมาเนี่ย เขาได้เห็นพ่อเนี่ยตบตีแม่วันนั้นเด็กเด็กๆผู้ชายเนี่ยจะต้องเลียนแบบพฤติกรรมของพ่อใช่ไหมฮะเขาก็เห็นพ่อทุบตีแม่แม่เลี้ยงดูเขามาจนโตเขารู้สึก รู้สึกผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่น่าน่ายกย่องน่ายกย่องน่าเลียนแบบน่าเดินเดินตาม งั้นมนจะมีเน้นที่กริยามารยาทลุคการแต่งตัวรักสวยรักงามเหมือนผู้หญิงแต่ไม่ได้ชอบผู้ชายเหมือนผู้หญิง แล้วมีความรู้สึกอยากแข่งขันอยาก ทำให้ได้อายอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ดังนั้นมนเนี่ยบุคลิกที่เห็นโดยทั่วไปก็น่าจะดูแบบ ค่อนข้างจะ
นิ่มๆไหมคะ
ไม่นิ่มฮะคือกับเพื่อนจะดูนิ่มๆเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่ากับผู้ชายจะรู้สึกว่าไม่ได้พูดขัดหูไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนไปเลยมีความเป็นผู้หญิงผู้ชาย
คือจะไม่แสดงความอ่อนช้อยต่อหน้าผู้ชาย
มีคนบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคนสร้างเนี่ย พยายามสร้างเอาใจกระเทย นะฮะเพื่อที่จะให้สังคมเนี่ยยอมรับมากขึ้นมีจุดมุ่งหมายในนั้นอยู่ในใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
สิ่งแรกสิ่งแรกที่ภาพยนตร์สร้างไม่ได้สร้างเพื่อยกย่องเชิดชูคนที่เป็นกระเทยหรือเป็นเพศที่สาม แต่สิ่งที่นำเสนอออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัดคือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคม ไม่ณตอนนี้ค่ะ ยังไงซับไม่มีหรอกค่ะที่ที่จะแผ่นดินตรงไหนของประเทศไทยที่จะไม่มีไม่มีเพศที่สามต้องมีปะปนอยู่แล้วเขาจะต้องร่วมงานกันอยู่พี่เปิ้ลก็ต้องเจอคุณหมอก็ต้องเจอใช่ไหมคะทีนี้เมื่อต้องเจอแล้วเราจะทำยังไงให้อยู่อย่างมีความสุข
ชีวิตเราก็ไม่รู้จะยืนยาวสักแค่ไหนนะคะ
อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งที่ภาพยนตร์สอนก็คือชัยรักการเล่นวอลเลย์บอล ชัยเป็นผู้ชายมีจุดมุ่งหมายคืออยากเป็นแชมเปี้ยนในในในกีฬาวอลเลย์บอล กระเทยเหมือนกันมนก็รักวอลเลย์บอลมีมีจุดมุ่งหมายบรรลุ อยากบรรลุก็คืออยากเป็นผู้ที่เป็นแชมเปี้ยนในวอลเลย์บอลทั้งสองคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ทั้งสองคนนำเสนอในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเพื่อเป็นเพื่อบรรลุเป้าหมาย
แต่ว่า ก็ เราก็มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ชัยก็มีครอบครัวของตัวเอง
อืม
มนก็มีกลุ่มเพื่อนของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือเป้าหมายคือ
ครับ
เป้าหมายเดียวกันใช่
แชมเปี้ยน ครับเป้าหมายเดียวกัน
ใน
ซึ่งจริง
น่าจะอยู่ร่วมกัน
อ่า
ค่ะ
ได้
ในในในชีวิตจริงของนักกีฬาก็น่าจะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ยอมเสียสละเรื่องส่วนตัว
ครับ
ค่ะ
เพื่อเป้าหมายเดียวกันเพื่อส่วนรวม
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะกีฬา
อ่าทุกทุก
โอ้มองมองไปถึงงานทุกชิ้น
ครับ
ไม่ว่าเราจะต้องร่วมงานหรือว่าจะต้องสร้างสรรค์ผลงานอะไรสักชิ้นหนึ่งแล้วเราจะต้องเอ่อร่วมกลุ่มกับ บางทีพี่เปิ้ลอาจจะไม่ชอบไม่ชอบผู้ชายลักษณะแบบหนึ่งแต่เขาต้องทำงานร่วมกับพี่เปิ้ล
อืม
อืม
พี่เปิ้ลก็อาจจะมองข้ามในส่วนตัวของเขาไป
ใช่
แต่เขาทำงานเก่ง
ในหนังเนี่ย
อ่า
จริงอะไรอย่างเงี้ย
ในหนังเนี่ยถ้าดูไปเนี่ยนะคล้ายๆกับว่าตอนแรกเนี่ยชัยเนี่ยอยู่ในทีมผู้ชายเนี่ยนะ ก็แหมแพ้ รับลูกก็ไม่ได้อะไรถูกว่าอยู่เรื่อยถูกว่าหน้าทีมว่าอยู่เรื่อยใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วพอเวลาเขาคัดเลือกใหม่ปั๊บปรากฏว่าพวกนั้นหนีหมดเลยพอเห็นมีกระเทยเข้ามาเนี่ยพวกนั้นหนีหมดเนี่ย
ครับ ครับ
ชัยก็เลยสะใจเลยอยู่ต่อเปล่านั่นเป็นสาเหตุที่อยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าอยากจะเอาชนะ
เออ ไม่ใช่ครับคือว่าด้วยเหตุผลความขัดแย้งในทีมเดิมของเราเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งแมน
อืม
คือ เอ รับบทนี้นะครับ
ครับ
คือเขาค่อนข้างที่จะเอ่อ
เอาแต่ใจตัวเอง
เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ไม่ไม่แฟร์ไม่รับฟังคนอื่น
ไม่แฟร์
จะเล่นแบบว่าในทางที่ตัวเองอยากจะเล่นนะครับ
วันแมนโชว์
อืม
เราก็รู้สึกว่า เราไม่ชอบ
อืม
เราอยากที่จะเล่นวอลเลย์บอลเป็นทีมมากกว่า เราก็เลยออกมา
ขอถามคำถาม สำคัญคำถามหนึ่งทั้งสามคนเนี่ยเล่นด้วยแล้วก็คงได้ดูหนังที่ออกมาด้วยเนี่ยนะ คิดว่าคนดูเนี่ยพอหนังนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้คนในสังคมไทยเด็กๆเห็นแล้วเอ๊ะเป็นกระเทยก็ดีนี่หว่า เป็นกันเยอะแยะเลย
โอ้โหไม่หรอกครับนี่ผม มีแง่คิดให้อีกแง่คิดหนึ่งว่าการที่ดูหนังสองชั่วโมงเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อไม่สามารถทำให้คนเป็นกระเทยได้หรอกครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
หรือหรือหรือการที่
อืม
ไม่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
เออ
ผู้ใหญ่อาจจะเห็นว่าการชมภาพยนตร์ถ้าเด็กหรือเยาวชนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยจะต้องเป็นกระเทยเนี่ยห้ามชมภาพยนตร์หรือห้ามดูทีวีที่มีกระเทยหรือเพศที่สามออกเนี่ยลองนึกนะคะว่าเด็กเดินออกไปโรงเรียนเด็กก็ต้องเจอคนหน้าปาก
อืม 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 อืมเจอ
อืม
ซอยเป็นกระเทย
อืมอืม
คุณจะห้ามให้เขาออกนอกบ้านได้หรือเปล่าไม่ได้
อืมให้เขารู้ของจริงดีกว่า
อืม
ให้เขารู้ให้เขารู้ให้เขาได้เห็นใน
ชีวิตจริงในสังคมดีกว่า
ครับ
อืม
บุคลิกแตกต่าง
อืม
ดูแล้วสอน
กัน
ดูแล้ว
ดูและสอน
ดูแล้วก็
สอนครับ
ดีกว่า
เออเนี่ยเป็นอย่างนี้ยานะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เราเคยได้ยินคน มีสัมภาษณ์อันหนึ่งน่ารักมากเลยฮะ คุณพ่อคุณแม่ เขา มีคนมาถามว่าถ้าเห็นกระเทยจะตอบว่ายังไงเวลาสอนลูกเขาก็บอกว่า เอ่อถ้าเจอกระเทยก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง
อืม
ที่แต่งเป็นกระเทยเป็นเป็นผู้หญิงนะก็บอกเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงแต่เขาทำตัวตลกไปอย่างนั้นนะให้ลูกรู้จักแค่สองเพศเท่านั้น
อืม อืม
อืม
นะแค่นี้คือแต่ว่าก็ดูน่ารักดีมันอยู่ที่ คุณใกล้ชิดลูกคุณแค่ไหนคุณสอนยังไงคุณดูหนังแล้วคุณสอนไปแต่ว่าน่าจะโอเคอยู่
อืม
แต่แต่ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าอะไรนะฮะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งนี้มันมีอยู่แล้วหนังก็บอกอยู่แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทีมนี้มีอยู่จริงคนกลุ่มนี้มีอยู่จริงดังนั้นเนี่ย เราไม่สามารถทำให้เขาหายไป
อืม
คุณต้องพบเขาอยู่แล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเราอยู่กันอย่างมีความสุขดีกว่า
ค่ะ
อืม
แล้วส่วนที่จะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็พยายามจะพูดคุยหรือว่าให้ความรู้เขาเพื่อจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ให้เขาเข้าใจความ
ครับ
ใช่ค่ะ
จริงที่เกิดขึ้นนะคะและได้มีโอกาสเจอทีมจริงๆไหมคะทีมสตรีเหล็ก
ใช่
ตอนไปซ้อมตอนไปตอนไปเรียน
จากจังหวัดลำปางค่ะ
มีครับ
วอลเลย์บอลได้เจอค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
คือ
และค่ะ
ณณขณะนี้เขาก็ยังซ้อมกันอยู่นะครับ
เขาก็ยัง
อืม
แต่
ซ้อมกันอยู่
อืม
ว่าแต่ละคนก็จะมีทำงาน
อืมอืม
เหมือนในเรื่องเลยฮะ
เหมือน
ครับเหมือน
เหมือนใน
ในเรื่อง
ในเรื่อง
เรื่องเลย
เลยครับ
เหมือนในเรื่องเลยครับ
ใช่ไหมคะเขาเขาก็คงจะได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วมั้งคะได้มีการพูดคุยกันหลังจากที่หนังเรื่องนี้ออกยัง
คิด ยังไม่เจอเขาเลย
ยังเลยครับ
ไม่ได้เจอ
ยังไม่ได้
ยังไม่เจอ
เลย
เจอเขา
ยังไม่ได้เจอเลยนะคะ
ครับคุณเปิ้ลครับ โลกนี้คือละคร นี่เราคุยกับดาราแล้ว เดี๋ยวเราไปย้อนดูตัวไปดูของจริงกันคนที่มีชีวิตอย่างนี้จริงๆแล้วก็เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายรู้จักกันดีสมัครสวดีไม่ดีอาจจะได้ด้วยซ้ำไปนะครับอาจารย์ดรเสรีวงศ์มณฑาใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์ใช่ไหมครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะสักครู่เดียวค่ะ ค่ะต้องขอบคุณทั้งสามท่าน
ครับ
ต้องขอบคุณทั้งสามท่าน
ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่คุยกันต่อเหรอครับ
คุยกันต่อไหม
ครับ
เนี่ยคุยกันต่อ
นั่นแหละ
มีครั้งหนึ่งจำได้เลยว่าตอนจบมาจากเมืองนอกใหม่ๆแล้วก็มาสอนหนังสือแล้วตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้เป็นที่รู้จักของสังคมนะครับ
อืม
ก็ถูกเชิญไปบรรยาย พอบรรยายเสร็จเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดงานสัมมนาเนี่ย
ครับ
ก็มาบอกว่าอาจารย์ข้างล่างมีโรงนวดด้วยนะครับ
อืม
อาจารย์ชอบแบบไหนขาวหรือดำเดี๋ยวเราจะจัดสรรให้อาจารย์จะลงไปข้างล่างหรืออาจารย์จะให้จัดส่งไปบนห้อง
อืม อืม อืม